วงยักษ์แห่งลงกาได้เติบใหญ่และแข็งแกร่งขึ้น เมื่อท้าวรัสเตียนและนางรัชดา มีโอรสธิดาสืบต่อมาอีกหลายองค์ ทั้งกุมภกรรณ ยักษ์กายาใหญ่มหึมา ผู้มีพละกำลังและฝีมือการรบไม่เป็นสองรองใคร พิเภก ผู้สุขุมรอบคอบ และเชี่ยวชาญในโหราศาสตร์ และการพยากรณ์อย่างหาตัวจับยาก ทูต ขอน ตรีเสียน และพระธิดาสุดท้องผู้เป็นที่รัก นางสัมมนขา เหล่าโอรสธิดาล้วนเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นรากฐานอำนาจที่สำคัญของกรุงลงกา เมื่อเวลาผ่านไป เพลิงแห่งความทะเยอทะยาน ก็ผลักดันให้ทศกัณฐ์ปรารถนาในพลังอำนาจที่เหนือกว่าผู้ใด จึงเข้าไปกราบทูลลาพระบิดาและพระมารดา เพื่อออกเดินทางสู่ป่าลึก แสวงหาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอันแรงกล้า ทั้งสองพระองค์จึงประทานพรให้โอรสเดินทางโดยสวัสดิภาพ และสมหวังดังปรารถนา
เวลาไม่พอติดตามคลิปเต็มได้ในช่องครับ